สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline นะครับ ไม่ใช่คลิปสินค้านะฮะ คลิปนี้เราจะมาคุยนะฮะเรื่อง หาสินค้าเบื้องต้น eBay นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับ สมัคร Amazon ไม่ได้ ก็หันเหจะมาใส่ eBay ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำให้นะครับ ช่วงนี้วิวผมมันจะเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วเมื่อวานไม่มีคลิปยิงเลยนะครับ เป็นคลิปของเมื่อวันศุกร์แล้วก็ปล่อยตอน 3 ทุ่มนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ผมอยู่ที่ระนองนะครับ อาจจะทำช้าทำเน็ตช้าอะไรนิดนึง เพราะว่านี่ก็เน็ตมือถือนะครับเนี่ยนะฮะเน็ตบ้านก็ยังไม่มีนะฮะมีใครที่แนะนำไหมเน็ตระนองควรจะติดเน็ตอะไรดี มีใครที่ตามช่องผมอยู่ระนองไหมครับ ตอนนี้กำลังเหล่ AIS Fiber อยู่นะครับ เอา เนี่ยเน็ตมือถือตอนนี้ 14 กิกนะฮะดาวน์โหลด อัปโหลดก็ไม่เท่าไหร่ แต่เข้าห้องนอนนะ เมื่อคืนเข้าเล่นเน็ตในห้องนอน 2 กิก อัปโหลด 1 กิก ตอนแรกก็แบบ โอ้โหนรกแล้วทำงานอัปโหลด 1 กิก แล้วกูจะอัพคลิปได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือออกมาจากห้องนอนนะ ประมาณ 15 9 เท่านั้นนะฮะ อัปโหลด 4 กิก ก็ดีขึ้นนิดนึงนะ <laughs> นี่หลังบ้านเลยนะครับเนี่ยหลังบ้านเลยนะนี่ทดสอบได้ดาวน์โหลด 12 อัปโหลด 4 ก็พอจะอัปโหลดคลิปได้แต่ไม่อยากให้ทำคลิปยาวนะครับ ถ้าเกิดคลิปยาวนี้ผมตายแน่ๆเลยนะฮะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะเริ่มต้นนะครับเว็บ eBay เนี่ยนะครับถ้าเป็นพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะ search ว่าสินค้าขายอะไรดีสมมติเรา search คำว่าเชิ้ตนะครับ ราคาที่เราเห็นนะครับจะเป็นสีดำนะครับ แล้วเราก็ มา search ตรงนี้หน่อยนะครับ sold item ด้านซ้ายตรงนี้นะครับโซแปลว่าขายได้แล้ว ถ้าเรากด sold item นะครับ สินค้าจะเป็นสีเขียว การที่เราเห็นสินค้าสีเขียวเนี่ยมันพิสูจน์ว่าสินค้าที่เราสนใจเนี่ยขายได้แล้วจริง ๆ นะครับ แล้วก็นี่เขียวถึง2ล้าน2ล้าน3แต่คำว่าเชิ้ตเนี่ย ผมพูดกันตรงๆ เชิ้ตมันกว้างมาก มันยังมีเชิ้ตอะไรเจาะลึกลงไปนะครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของเชิ้ต อยากให้วิเคราะห์มาถึง keyword นะครับ ตัวแรกเลยก็คือนี่พิมพ์ตรงช่องนี้นะครับ ของ eBay Suggest นะครับ ก็จะมี shirt shirt dress shirt lot shirt press shirt men อ่ะสมมติผมสนใจ shirt men แล้วกันนะครับ อ่ะเราก็จะมาดูนะครับ shirt men เพราะฉะนั้นเมื่อจากเชิ้ตเต็มๆเนี่ย2ล้าน3ถ้าเรามา search shirt men นะครับ มันก็จะลดหลั่นลงมาเหลือ800,000แต่มันก็คือชี้เป้ามาที่ keyword คำว่า shirt men นะครับ อีกตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยเราได้เลยนะครับ ก็คือ Keyword Planner นะครับ ก็ search เลยนะครับ AdWords นะครับ เข้าทาง AdWords นะ เข้าเลยนะครับ AdWords นะฮะ ทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เสร็จแล้วพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนบัญชีครับ ไม่ใช่อีเมลของคุณนะ ตัวนี้ต้องใช้อีเมล oatonline.com นะครับ คนนี้ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนเข้าไม่ได้นะครับ แจ้งผมมาได้นะครับ อีเมลแล้วก็ผมส่ง password แต่ว่าการที่จะเข้าได้อีกตรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ย ผมต้องใช้มือถือผมเป็นการ confirm นะครับ เพราะฉะนั้นใครได้ user password แล้วให้แจ้งผมด้วยว่ากำลังจะเข้าผมจะกด confirm ให้ ถ้าผมไม่กด confirm คุณก็เข้าไม่ได้นะ นะครับ กดที่ tool นะครับ เครื่องหมาย tool นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ หาหัวข้อ keyword planner ให้เจอนะครับ แล้วก็ discover new keyword ใส่ไปเลย shirt เอา shirt ก่อนแล้วกันไปทีละคำนะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เราจะสุ่มเลือกประเทศ จริงๆ eBay นี่นะ เราเลือกได้ 3 ประเทศเลยนะ จริงๆนะครับ ก็คือ US ไม่เอาไทยนะฮะ กากบาทไทยออกนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ UK นะครับ save นะครับ เวลาเข้ามาตรงนี้นะครับ define keyword เนี่ยกากบาททิ้งไป จะได้เห็นกราฟเต็มๆ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ Google เลือกได้ 12 เดือน แต่ว่าเราปรับเป็น 10 เป็น 4 ปีนะครับ 12 เดือน 1 ปีเป็น 4 ปี อ่ะ ธุรกิจเชิ้ตนะครับ คน search เยอะมากแต่เชิ้ตมันกว้างใช่ไหม แล้วเมื่อกี้สมมติเราจะดู shirt men แต่ดูนะ ธุรกิจ shirt men ก็ยังเป็นยังไงอยู่นะครับ เชิ้ตก็โตนะ แต่ shirt men เป็นยังไงอีก แต่ว่ามันต้องเล็กลงแน่นอน เมื่อกี้เชิ้ตคนหา 10 กว่าล้านนะฮะ แต่ shirt men เนี่ยเหลือ 6 ล้าน แต่ก็ยังตลาดใหญ่อยู่นะ จริงๆ ช่วงโควิดใหม่ๆ นี่ก็ร่วงเหมือนกันนะครับ แต่ก็รักษาตัวได้แล้วก็กลับมาเหมือนกันนะครับ แปลว่าธุรกิจ shirt men เนี่ยตลาดใน Google เนี่ยหาเป็น 10 ล้านเลยนะ และใน eBay ก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น shirt men ก็ยังขายได้ และเพื่อนๆก็ดูได้ครับว่าธุรกิจ shirt men แต่ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึงนะเกี่ยวกับพวก shirt men เนี่ยนะฮะไอพวกวงดนตรีนักร้องเนี่ยอย่ายุ่งนะฮะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคแรกนะครับว่าเฮ้ยเราจะหาอะไรขายก็ได้นะครับ ขอแค่เพื่อนๆหาคำ keyword แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหน้า eBay Suggestion นะครับ คุณมี Google Keyword Planner นี่ มันยังมีบอกด้วยว่านอกจาก shirt men แล้ว มันยังมี T-shirt shirt polo shirt flannel shirt Burberry แต่ Burberry ผมไม่แน่ใจลิขสิทธิ์เปล่า Nike shirt Nike shirt ขายได้นะ Nike T-shirt นะครับ บางแบรนด์ก็ขายได้นะฮะ ไม่มีปัญหานะครับ นี่เราก็ดู keyword ใหม่ๆจากในนี่ดูนะ สมมติ Nike T-shirt นะครับ จะไปดูใน eBay นะ เรามาลองใส่กันนะครับ Nike T-shirt นี่เห็นไหมมีคนหา เห็นไหม เราสามารถหาศัพท์ใหม่ๆได้นะครับ นี่ Nike T-shirt มีคนหาจริงๆนะครับ นี่เราก็ไป search เลย Nike T-shirt แต่อย่าขายของปลอมนะครับ ว่าเป็นแนวไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราต้องดูราคาเขียวแล้วก็ดูที่ Nike T-shirt ที่ขายได้เป็นยังไงอันนี้ขายได้เลยนะฮะ Nike T-shirt นี่มือสองเลยนะครับ เห็นไหม นะก็เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปมาเรื่อยๆ วันนี้อาจจะยังไม่ได้คลิปหาสินค้าอะไรมากมายเพราะเราอยู่ระนองแล้วก็อาจจะอัปโหลดได้ช้าเพราะเน็ตอัปโหลด4 เมกเองนะฮะ จริงๆอะไปตลาดได้นะ แต่ตลาดเสียงอื้ออึงมาก นี่ขนาดอยู่นี่นี่เสียงนกเสียงกาเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะไม่รู้ว่าจะ รบกวนไหมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ดีที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้ยังไงก็ อ่ะหวังว่าเป็นเทคนิค basic พื้นฐานเดี๋ยวจะไล่ๆปล่อยมาเรื่อยๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะขายของนะฮะสนใจเรียนกับ oatonline นะครับ เรียนได้นะที่นี่ก็สอน Skype ได้ <laughs> อยู่ที่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สนใจก็มีโปรโมชั่นดูได้เลยนะครับ โปรโมชั่นที่ รูปนี้นะครับ มีเรียนควบนะฮะแถมเครื่องมือสุดมันนะฮะเรียน eBay อย่างเดียว ผ่อน Amazon เครื่องมือ 5 ปี หรือว่าไอ้นี่ แบบโปรถูกๆ flash sale นะฮะเรียนออนไลน์ดูคลิปก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้แล้วก็ผมพูดทุกคลิปนะครับ ขยันหาสินค้านะครับ นี่มีเพื่อนๆเชื่อผมนะเห็นไหมคนนี้เชื่อผมแค่ใช้เวลาประมาณแค่ ปลายปีที่แล้วเองนะฮะคุณอุสมันนะครับ ปลายปีที่แล้วซื้อเครื่องมือผมช่วยหาสินค้านะครับ แล้วก็มาฟังที่ผมพูดอะพอเจอเครื่องมือแล้วเจอของแล้วขยันลงทุกวันทุกวันทุกวันวันละชิ้น2ชิ้นเก่งขึ้นก็ลง2ชิ้น2เดือนนะฮะสร้างยอดขายไป 100,000 บาทกำไรประมาณ 28,000 ผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้ ลองทำเองก็ได้ แต่ถ้าคนไหนทำไม่เป็นนะฮะอยากหาที่ปรึกษาสนใจเรียนเนี่ย2เดือนคืนทุนค่าเรียนแล้ว ถ้าคุณตั้งใจจริงอะแป๊บเดียวคืนทุนค่าเรียนแล้ว และขายฝรั่งยังขายได้ไปส่งไปรษณีย์ได้ ส่ง DHL ได้ที่นี่สอนหมดว่าสินค้าตัวไหนควรส่งแบบไหนได้ราคาดียังไง สอนเพียบ เพื่อนๆคนไหนก็โปรปกติก็ไปดูหน้าเว็บได้นะครับนะโปรหน้าเว็บก็จะเป็นโปรปกตินะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากคลิปนะฮะติดตาม oatonline นะครับ ถ้าเห็นว่าช่องนี้คลิปแนวนี้มีประโยชน์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งไม่อยากเปิดคลิปนานฮะมันอัปโหลดช้าก็ขอไปก่อนแล้วกันจบคลิปนี้นะครับ